TOM คืออะไร Range EV มักมันไม่ตรงปกเสมอ ค่ายรถกำลังหลอกเราหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ Blink Drive จะมาไขปริศนานี้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า Range หรือระยะทางที่วิ่งได้ในเว็บต่างๆ ที่เรากำลังจะกดซื้อรถ มักจะไม่ตรงกับการใช้งานจริงเสมอ แล้วทำไมมันไม่ตรงล่ะ แล้วค่ายรถโกหกเราอยู่หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเรามาไขคำตอบกันจะๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ไอ้หน้าเว็บอย่างเงี้ย Tesla Model 3 เขาจะเรียกว่ารุ่น Standard Range Plus หรือว่า Rear Wheel Drive นะครับ Range เนี่ย WLTP 513 กิโล เชื่อนะครับ คุณซื้อมาขับไม่ถึง 500 ครับ ต้องขับในแบบสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุด environment ที่ดีที่สุดให้ได้เลย ถึงจะได้ 500 กิโล เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไขความลับกันว่าเขาคำนวณกันยังไง ว่ามันได้ 500 กิโล แล้วมันจะจริงอย่างที่เขาพูดไหมว่ามันจะได้ 500 กิโล เดี๋ยวจบคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมาเฉลยกันว่ามันจะได้ 500 กิโลได้ยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องว่ารถเนี่ยมันวิ่งได้ range ตามที่ในเว็บไซต์บอกจริงหรือเปล่านะครับ ผมต้องปูพื้นก่อน เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจพร้อมๆกันสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนรู้รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ๆ พอมาได้ดูคลิปนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจทุกอย่างได้ ส่วนที่คนที่รู้อยู่แล้วก็สามารถ skip ข้ามตรงหัวข้อนี้ไปได้เลยนะครับผมกิโลวัตต์กับกิโลวัตต์อาวต่างกันยังไงทำไมบางคนเขาเรียกกิโลวัตต์อาวบางคนเขาเรียกกิโลวัตต์นักรีวิวบางคนเรียกกิโลวัตต์กับกิโลวัตต์อาวเราก็งง เอ๊ะมันคืออะไร อันไหนคือกิโลวัตต์ อันไหนคือกิโลวัตต์อาวสงสัยกันไปทั่วเลยใช่ไหมครับ เอ้าผมจะอธิบายกันง่ายๆเลยนะครับ กิโลวัตต์จะใช้เป็นหน่วยในการชาร์จกับ discharge การชาร์จก็คือการชาร์จแบตเนี่ยแหละครับผมเสียบไฟเข้าไปก็คือการชาร์จ regen เหยียบเบรกเข้าไปก็คือการชาร์จ discharge ก็คือการใช้พลังงาน เปิดแอร์ก็คือการใช้พลังงาน เหยียบคันเร่งออกตัวก็คือการใช้พลังงาน ดังนั้นแล้วอย่าสับสนกิโลวัตต์เนี่ยมันคือการชาร์จกับ discharge เท่านั้นเอง คือเป็นหน่วยที่วัดนะครับว่ามันใช้ไฟเท่าไหร่ ส่วนกิโลวัตต์อาวคือความจุครับ มันคือความจุแบต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า มีความจุเท่าไหร่ ต้องใช้กิโลวัตต์อาวยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าแบต Tesla Model 3 Long Range เนี่ยความจุเท่าไหร่ ก็ตอบไปเลยว่า 75 กิโลวัตต์อาวหรือแบต Tesla Model 3 Rear Wheel Drive ที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ความจุเท่าไหร่ ก็ตอบไปเลยว่า 54 กิโลวัตต์อาวเนี่ยคือความจุแบต พอเราพูดถึงตัวเลขปุ๊บเราจะรู้เลยว่าแบตตัวนี้คือความจุเท่าไหร่ อย่าไปตอบนะว่าแบตความจุ 54 กิโลวัตต์ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ความจุ อันนี้คือความแรงที่เขาสามารถปล่อยไฟได้ แล้วมันก็ไม่ใช่ค่าของที่แท้จริงด้วย เพราะว่าค่าที่แท้จริงของแบต Tesla Model 3 Rear Wheel Drive เนี่ย มันปล่อยไฟได้ถึง 150 160 กิโลวัตต์เลยมากกว่านั้นด้วย ดังนั้นเนี่ยอย่าสับสนกัน คราวนี้มาถึงร่มตัวกิโลวัตต์ ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกัน Tesla Model 3 Long Range จะเป็น Dual Motor จะสามารถดูดไฟจากแบตเตอรี่เนี่ย แล้วตัวแบตเตอรี่สามารถปล่อยไฟได้ออกมา 366 กิโลวัตต์ 366 กิโลวัตต์เท่ากับ 498 แรงม้าครับ เนี่ยเห็นป่ะวิธีการคำนวณง่ายๆเลยก็คือเอากิโลวัตต์มาคูณให้มันเป็นแรงม้า อัตราส่วนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พอมาถึงเรื่องการชาร์จกับ discharge เขาก็จะไม่ใช้คำว่ากิโลวัตต์อาวเขาใช้คำว่ากิโลวัตต์ ดังนั้นเนี่ยการชาร์จ รถคันนี้ AC charger เท่าไหร่ คือชาร์จไฟบ้านอะเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าเป็นตัว Rear Wheel Drive จะอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ แต่พอเป็นตัว Tesla Model 3 Long Range AC ก็อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ เห็นไหมฮะว่ามันจะไม่ใช้คำว่ากิโลวัตต์อาวนะ แล้วพอ DC Fast Charge ล่ะ ถ้าไปชาร์จตาม Super Charger จะได้ความเร็วเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัว Long Range ก็ได้ประมาณ 250 กิโลวัตต์ ถ้าเป็นตัว Rear Wheel Drive ก็จะได้ประมาณ 150-170 กิโลวัตต์เนี่ยคือความหมายของคำว่ากิโลวัตต์นะครับ ถ้าเข้าใจกันแล้วเราไปกันอีกหมวดหมู่หนึ่งเลยดีกว่า ก็คือวัตต์อาววัตต์อาววัตต์แล้วก็อาววัตต์เนี่ยก็คือค่าที่ consumption rate อยู่แล้วก็คือค่ากินไฟ ส่วน hour เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมขอเจาะลึกเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้มันเป็นคำศัพท์ที่ต้องใช้ในคลิปนี้ก็เลยพยายามจะเจาะลึกให้นะครับ ก็คือถ้าเราจะเอาตัวอย่างเข้าใจกันง่ายๆเลยผมขอขึ้นรูปมาเลยแล้วกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดกินไฟเท่าไหร่ เราดูเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนี้เลยนะ ผมจะเอาเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกินไฟแบบ constant rate คำว่ากินไฟแบบ constant rate ก็คือการกินไฟแบบเป็นเส้นตรงอ่ะ คือไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะ อย่างเช่น ง่ายๆ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี้ยมันกินไฟแต่เราไม่มีใครเขาเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น 1 ชั่วโมงหรอก ดังนั้นเนี่ยเราเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวอย่างไม่ได้ แอร์เหมือนกัน แอร์รุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นแอร์ธรรมดา ก็คือเวลามันกินไฟทีนึงมันดึงไปถึง 3,000 วัตต์เลย แต่ตอนที่มันไม่กินไฟนะมันก็ 0 วัตต์ไปเลยใช่ไหมครับ มันจะไม่ใช่แอร์อินเวอร์เตอร์ถ้าแอร์อินเวอร์เตอร์มันกินไฟเท่าเดิม แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดห้องมันร้อนอ่ะเวลามันเปิดแอร์ขึ้นมาแอร์มันก็จะกินไฟหนัก ก็คือค่า constant rate มันจะไม่มีค่ามันจะไม่คงที่อ่ะพูดง่ายๆ constant แปลว่าคงที่ ดังนั้นเราจะหาเครื่องอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่มันกินไฟคงที่ เพราะเราจะเอาไออุปกรณ์ตัวนั้นอ่ะมานั่งคำนวณกัน นั่นก็คือทีวีครับทีวีหรือว่าโทรทัศน์เนี่ยเขากินไฟคงที่ คือเราเปิดทีวีไม่ว่าเราจะเปลี่ยนช่องเป็นช่องไหนมันกินไฟเท่าเดิม สมมติทีวีเครื่องหนึ่ง 40 นิ้วกินไฟ 100 วัตต์ สมมตินะฮะ จริงๆ มันอาจจะกินไฟน้อยกว่าหรือเยอะกว่าก็แล้วแต่ยี่ห้อหรือว่าแล้วแต่เทคโนโลยีที่เขามาใช้ กินไฟ 100 วัตต์ ถ้าเปิดทีวีทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง เท่ากับว่าทีวีเครื่องนี้กินไฟไปแล้วทั้งหมด 100 วัตต์อาวไงครับ วัตต์อาวในที่นี้ก็คือหน่วยที่มากินไฟในรถ หรือความจุแบตเหมือนกันเขาเนี่ยถ้าเปิดทีวี 1 ชั่วโมงเท่ากับ 100 วัตต์อาวเปิดทีวี 2 ชั่วโมงเท่ากับ 200 วัตต์อาวและเปิด 3 ชั่วโมงเท่ากับ 300 วัตต์อาวเพราะว่าวิธีการคำนวณวัตต์อาวเนี่ยเขาคำนวณจากวัตต์ก็คือการกินไฟ แล้วก็ถ้าเราเปิดอุปกรณ์ชิ้นนั้นที่มีการกินไฟที่อยู่ค่า constant rate นะ อย่างเช่นหลอดไฟ หรือจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เกมเมอร์นะ เพราะว่าถ้าคอมพิวเตอร์เกมเมอร์เวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะกินไฟมากกว่าใช้ Microsoft Office นะ ของพวกเนี้ยจะกินไฟเป็น constant rate เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาตรงเนี้ยมาคำนวณมันจะได้ค่าที่คงที่บ้างนะครับพอเราเรียนรู้พื้นฐานความหมายแล้วเขาว่าวัตต์อาวคืออะไร ถ้าสมมติเราเปิดทีวีครึ่งชั่วโมงก็คือ 50 วัตต์อาวพอจะเห็นภาพไหมครับเขาเนี่ยหน่วยไฟบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้คิดเป็นวัตต์อาวมันคิดเป็นกิโลวัตต์อาวอย่าเพิ่งงงนะกิโลวัตต์อาวก็คือเติม K เข้าไปข้างหน้าเป็นกิโลวัตต์อาวดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดบ้านเราบอกว่าเอ้ยบ้านเราเดือนนี้ใช้ไฟไปทั้งหมด 300 หน่วยก็คือ 300 กิโลวัตต์อาวหรือตีเป็นเลขวัตต์อาวก็ประมาณ 300,000 วัตต์อาวฟังดูเหมือนจะเยอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะนะครับ 300 หน่วยก็คือถ้าเราใช้ไฟวันละ 10 หน่วยอะครับ30 วันก็ 300 หน่วย ก็ไฟวันละ 10 หน่วยก็ไม่ได้คิดอะไรยากเลยครับวันหนึ่ง แม่เปิดแอร์เปิดเครื่องทำน้ำร้อน เปิดเตาอะไรพวกนี้ก็ประมาณ 10 หน่วยต่อวันนี่เป็นเรื่องธรรมดาละนะครับ แต่ชาร์จรถไม่เหมือนกันนะ ชาร์จรถจะกินไฟมากกว่านั้น คราวนี้เรามาเข้าใจละ เราเข้าใจเรื่องหน่วยการกินไฟเรียบร้อยแล้วนะ เราเข้ามาเรื่องกันเลย ถึงประเด็นเลยที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องอัตราการกินไฟ range นี่เอง range ที่ผมพูดอะว่าระยะทางที่วิ่งได้รถเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่กิโลเนี่ยมันดูยังไง มันจะไปดูตามหน้าจอที่เขาขึ้นมา odometer เหรอ มันไม่ตรง เพราะมันคือ GOM ไอหน้าจอที่เราขึ้นมาว่าทริปว่าเราจะเหลือไฟวิ่งได้กี่กิโลเนี่ยไม่มันไม่ใช่ที่ทริปที่แท้จริง ฝีเท้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนั้นเขาเรียกว่า GOM ย่อมาจาก Guess Odometer ไอ้ Guess Odometer คือการที่มันไปคำนวณ 100 กิโลเมตรก่อนหน้านั้นที่เราไปเคยไปขับมา หรือ 150 กิโลเมตรก่อนหน้านั้นที่เราเคยไปขับมา แล้วมันเอาพฤติกรรมการขับตรงนั้นมาคำนวณไฟณปัจจุบันว่าหลังจากนี้ไปถ้าเรายังจะขับด้วย rate แบบนั้นอยู่อะวิ่งการวิ่งแบบการเหยียบเบรกการเหยียบคันเร่งอย่างนั้นอยู่ เราจะเหลือ range ในการขับขี่เท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ตรง และก็บอกตรงๆว่าอันนี้ก็ไม่ตรงกับหน้าเว็บเหมือนกัน หน้าเว็บบอกได้ 513 กิโลเมตร แต่เอาจริงๆ พอมาขับจริงๆ มันไม่ถึงหรอก 513 กิโลเมตร ถ้าขับในกรุงเทพยิ่งไม่ถึงเลย เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยเรื่องรถติดบ้าง หรือการที่เราจอดรถแวะซื้อของโดยที่ไม่ได้ดับเครื่องบ้าง อันนี้มีปัจจัยเป็นรวมผลเกี่ยวกับการกินไฟแล้วทำให้ range มันลดลงหมดทุกอย่างนะครับมันรวมกันหมดเลย อย่างที่รู้กันถ้ารถน้ำมันนั่งจอดรถเปิดแอร์มันก็กินน้ำมันเหมือนกับรถอะถ้าเกิดจอดติดไฟแดงนานๆ เปิดแอร์มันก็กินไฟแต่มันไม่ได้แบบลดฮวบฮาบ 50%นะมันลดแบบมีนัยยะนะครับผมเดาว่าทุกคนต้องเข้าใจพื้นฐานแล้วนะเพราะอธิบายค่อนข้างจะละเอียดมากวันนี้ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอ swap เข้ามาเป็นภาพนี้เลย ขึ้นมาเลยครับ ภาพนี่เป็นภาพรถ Cybertruck ที่ผมไปใช้งานมานะครับผมที่อเมริกา จะเห็นได้ว่าจะมีหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้นะว่า Trip A Trip B นะครับผม อันนี้คือหน้าต่าง interface ของ Tesla Cybertruck ถ้าคุณใช้ Tesla Model 3 ถ้าคุณใช้ Tesla Model Y แม้ว่ากระทั่ง Ora Good Cat หรือว่า BYD Dolphin คุณดูหน้าจอแบบนี้ได้ คือมันจะมี average energy หาหน้าจอตรงนั้นให้เจอเขียนว่า average energy เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีคำนวณ range ที่ถูกต้องที่แท้จริงที่สุดเลย บอกตรงๆ ผมไม่เคยเชื่อ range ที่มันออกมาจาก GOM ก็คือ Guess Odometer ในรถเลย บอกว่าวิ่งแล้วเหลือเท่าไหร่ผมไม่เคยเชื่อตรงนั้นเลย เพราะว่าการใช้งานของภรรยาเราหรือการใช้งานของเรา หรือการใช้งานของพ่อเราที่วิ่งรถมาก่อนที่เราจะขับอ่ะมันคนละพฤติกรรมกันหมดเลย ดังนั้นเราไม่เชื่อ เราจะเชื่อเฉพาะวันที่เราขับรถเนี่ยแหละว่าเราจะใช้ไฟรถเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วส่วนใหญ่เวลาผมดูไฟรถผมจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์ผมจะไม่ดูเป็น GOM ก็คือ Guess Odometer เพราะมันไม่ตรง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมกะระยะไม่ถูกนะครับเอาล่ะมาดูกันเลยดีกว่า ขอซูมไปที่ trip A นะ trip A เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมขับมาทั้งหมด 59 กิโลวันนี้ใช้ไฟไปทั้งหมด 14 กิโลวัตต์อาวแต่อย่าลืมนะ อันนี้คือการที่ผมใช้ไฟไปกับการที่ผมนอนด้วย ผมนอนในรถ นี่คือไฟรวมนอนในรถแล้วนะ โอ้โห ถือว่าใช้น้อยมาก ๆ เลย 59 กิโล 14 กิโลวัตต์อาวคุณลองคิดดูนะครับ 59 กิโล 14 กิโลวัตต์อาวถ้าคำนวณออกมาเป็น energy consumption rate จะอยู่ที่ 234 วัตต์อาวต่อกิโล ทุกคนก็เริ่มงง เฮ้ย 234 วัตต์อาวมันคือบ้าอะไรวะเนี่ย ตัวเลขอะไร ก็เมื่อถ้าเกิดเมื่อกี้ลองฟังผมพูดก็คือวัตต์อาวคือการกินไฟ หน่วยการกินไฟต่อกิโล พูดได้ง่ายคือถ้าคิดอะไรไม่ออกนะ ไฟ 1 หน่วยจะวิ่งได้ประมาณ 4.2 กิโล ฟังดีๆนะครับ ไฟ 1 หน่วยวิ่งได้ 4.2 กิโล ถ้าไฟคุณ4บาท50 ก็เท่ากับว่ากิโลละเกือบบาทอ่ะใช่ไหม แต่นี่อย่าลืมนะ นี่คือ Tesla Cybertruck กระบะ 3 ตันนะครับ มันกินไฟมากกว่ารถ Tesla Model 3 ของคุณอยู่แล้ว รถ Tesla Model 3 ของคุณอ่ะ ผมว่าครึ่งหนึ่งของอันนี้แล้วกัน ประมาณ 120 วัตต์อาวต่อกิโล คราวนี้เอามาอีก พอเราได้ตัวเลขมา 234 วัตต์อาวต่อกิโล ผมขอคำนวณคันนี้ก่อน ผมไม่ขอเดี๋ยวเราไปคำนวณ Tesla Model 3 ทีหลังนะครับ สมมุติว่าผมได้ average energy consumption มาแล้วอยู่ที่ 234 วัตต์อาวต่อกิโล ผมต้องกลับมาดูว่าแบตรถคันนี้อยู่ที่ความจุเท่าไหร่ เราจำได้ไหมที่เราสอนไปเมื่อกี้ว่ากิโลวัตต์อาวย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคนที่ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แบตรถเราอะความจุเท่าไหร่ Tesla Cybertruck คันเนี้ยความจุอยู่ที่ 123 กิโลวัตต์อาวแบต 123 กิโลวัตต์อาวตั้งหารด้วย 0.234 อย่าลืมเพราะว่าหน่วยมันคนละหน่วยอะนะวิชาคณิตศาสตร์ง่ายๆเลย ถ้าเกิดหน่วยมันเขย่งกันอะเราใส่ทศนิยมเพื่อให้หน่วยมันเท่ากัน ดังนั้นเนี่ย1กิโลวัตต์อาวมันเท่ากับ 1,000 วัตต์อาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ทศนิยมไป 3 หลัก ก็เอาทศนิยม 3 หลักใส่เข้าไปก็กลายเป็น 0.23 กิโลวัตต์อาวคูณกับ 123 กิโลวัตต์อาว123 กิโลวัตต์อาวหารด้วย 0.23 กิโลวัตต์อาว range จะอยู่ที่ประมาณ 524 กิโลเมตรเนี่ยครับวิธีการคำนวณง่ายๆ เพราะฉะนั้นเอาสูตรนี้ไปคำนวณรถคุณว่ารถคุณวิ่งได้ใกล้หรือไกลเท่าไหร่นะครับ ผมขอยกตัวอย่างอีกอันนึงก่อนจบเลยแล้วกัน แบต Tesla Model 3 จะอยู่ที่ประมาณ 54 กิโลวัตต์อาวนะครับ สมมุตินะ ผมขับได้ 0.120 วัตต์อาวต่อกิโลแล้วกัน ผมจะขับได้ประมาณ 450 กิโล ถ้าผมใช้ energy consumption อยู่ที่ 120 วัตต์อาวต่อกิโล อ่ะแล้วลองกลับไปดูที่ตัวเลขที่หน้าเว็บนะครับ 513 กิโล เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดผมยังขับด้วยอัตราเร่ง หรือการใช้งาน average อยู่ที่ประมาณ 120 วัตต์อาวต่อกิโล ไม่มีทางที่ผมจะขับได้เกิน 250 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ เพราะฉะนั้น range ที่แท้จริงของรถคันนี้จะอยู่ที่ 450 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เนี่ยวิธีการคำนวณง่ายๆเลย ถ้าคุณจะคำนวณให้มันได้ 500 กว่ากิโล คือคุณต้องทำให้มันตัวเลขมันต่ำกว่า 100 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับ เอาละวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับสำหรับเรื่อง range เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆ กันเลย เนี่ยแหละเป็นปฐมบทง่ายๆสำหรับการที่มา Channel Blink Drive นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่อยากจะทำให้มันมีภาค 2 ภาค 3 ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ถ้าใครอยากจะทำให้มันลึกลงไปอีก เดี๋ยวเราจะมี live session จัดให้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเจอกันในไลฟ์เนี่ย เราจะลึกมากครับ แต่พอมันเป็นคลิปอย่างเงี้ย ผมอยากจะทำคลิปแบบตื้นๆให้ทุกคนได้เข้าใจกันทุกคนเลยนะ โอเค ถ้าวันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย